คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะโพสต์ภาพแฟนหนุ่มนะคะว่าถูกทำร้ายร่างกายอาการหนักนะคะทำร้ายร่างกายเนี่ยหัวเย็บไป45เข็ม
อือ
ที่คิ้วเนี่ยเย็บไปอีก20เข็มที่แขนที่ขานี่เอ็นขาดเลยนะคะที่โพสต์ภาพก็เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้แล้วเหมือนกับคนร้ายเนี่ยมาข่มขู่คนเจ็บด้วยนะคะก็เลยมีการโพสต์ภาพเอาไว้เพื่ออยากจะให้
ครับ ครับ
ตำรวจเนี่ยตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 3 ทุ่ม 16 สิงหาคมค่ะในซอยเพชรเกษม 81 นะคะ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่านางสาวน้ำทิพย์สุขทวีหรือขวัญโพสต์ภาพแฟนหนุ่มค่ะที่ชื่อว่านายธนพัฒน์วิริยะสกุลชัยหรือทอย ถูกทำร้ายร่างกายโดยกลุ่มชายฉกรรจ์นะคะ
ครับ
ที่เข้ามาร้านรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าคือเอามีดมารุมทำร้ายคือกระหน่ำฟันนะคะจนเลือดอาบทั้งตัวคราบเลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นบ้านเต็มผนังบ้านนะคะ ตัวในทอยเนี่ยนะคะที่หัวอย่างที่บอกไปว่าเย็บ45เข็ม คิ้วขวาเย็บอีก20เข็มต้นแขนขวานิ้วก้อยซ้ายถูมีดฟัน เส้นเอ็นที่แขนที่ขาคือเอ็นขาดนะคะนี่ค่ะอาการหนักเลย ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ คราบเลือดข้าวของยังเต็มเลยนะคะส่วนใหญ่ก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งแอร์เก่าทั้งคอมแอร์ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทีมข่าวคุยกับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ชื่อว่าในหน่อย โอ้โหนี่คือสภาพบ้านนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะที่ต้องขออนุญาตทำเป็นภาพขาวดำคือเลือดเต็มเลย
อืม
ในหน่อยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะเขากับเพื่อนบ้านอีกคนก็นั่งกินเหล้ากันอยู่กับในทอยคนเจ็บอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวแฟนของในทอยด้วยที่ชื่อว่าขวัญนะคะก็อยู่ในร้านของทั้งคู่นี่แหละ อยู่ดีๆมีรถกระบะเป็นปิกอัพสีขาวก็วนไปวนมาอยู่หน้าร้าน ในทอยเดินออกไปคุยสักพักเหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็เหมือนกับรถกระบะพยายามจะขับรถพุ่งชนในทอยนะคะ แฟนสาวของในทอยเห็นก็เข้าบ้านไปหยิบมีดวิ่งออกไปช่วยในทอยแฟนหนุ่ม เอามีดฟันไปที่แขนของในวีซึ่งเป็นน้องแท้ๆของคุณขวัญนะคะครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วฝั่งของรถกระบะเนี่ยก็ขับออกไปแต่ไม่นานรถกระบะวนมาอีกรอบทีนี้ค่ะมีรถจักรยานยนต์มาอีก3คันมีชายฉกรรจ์มารวมแล้ว4คนมีมีดยาวมานะคะแล้วก็ผู้หญิงอีก3คนด้วยกลุ่มผู้ชายเนี่ยมารุมทำร้ายร่างกายในทอยคือกระหน่ำฟันแบบไม่ยั้งแล้วก็ตะโกนบอกว่า แบบอย่ามาช่วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
จนคนก่อเหตุก็กลับออกไปในทอยเนี่ยแน่นิ่งไปค่ะ
ครับ แกวิ่งไล่กันวิ่งไล่กวดกันนี่แหละถือมีดวิ่งไล่กันเนี่ย
ครับ อ่า
ถือมีดแล้วก็วนกลับไปกลับมาแต่ก็ยังไม่เห็นรถทีนี้รถกระบะก็วนกลับมา
แต่ว่าตอนแรกเขาแบบ อืม
เขาก็ด่ากันแป๊บหนึ่งก็มีมอเตอร์ไซค์มาสมทบ
เขามาวนนี่ไงวนฝั่งนู้นอ่ะมาจอด
กี่รอบครับ
ฝั่งนู้นรอบนึงจอดฝั่งนู้นนะแล้วส่งสัญญาณให้คนเจ็บอ่ะ
ครับ
เหมือนให้รู้ว่าเออกูมาแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วคนเจ็บก็วิ่งออกไปยืนขวางอยู่มันขับรถชนเลย
ขับชนคุณทอยก่อน
เออขับรถตรงเลยแบบกะชนเนี่ยถ้าไม่หลบอ่ะ
อ่า
แล้วพอดีแฟนเขาก็อยู่ด้วยคนชื่อขวัญนะ
ครับสุดท้ายมันเข้ามานัวกันอยู่ในบ้านได้ไงอะพี่
รถกระบะมันเข้าไปหลบตรงเนี้ยหลบตรงซอยเอื้อเนี่ย
ครับ แล้วก็ลงมา
ยังไม่ลงครับมีมอเตอร์ไซค์มาท้าทายให้คนเจ็บไปอีกอะไรอีก
อ่า
ตอนนี้ผมดูสถานการณ์ไม่ดีผมเลยบอกว่าเฮ้ยเขาล่อไปหรือเปล่ากลับมาเลย
อ่า
ทีมข่าวของเราไปคุยกับแฟนสาวของคนเจ็บที่ชื่อว่าขวัญน่ะนะคะเธอก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คนร้ายบุกมาก่อเหตุในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องความไม่พอใจเกี่ยวกับธุรกิจเพราะว่าหลังจากที่เธอคบหากับในทอยได้สักประมาณปีหนึ่ง4
ครับ
เดือนหลังเนี่ยค่ะก็มาทำธุรกิจค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าพวกตู้เย็นแอร์ทีวีนะคะผู้ก่อเหตุที่ขับรถกระบะพาพวกมารุมทำร้ายแฟนเธอปรากฏว่าคือสามีเก่าของเธอค่ะ
ครับ
ชื่อว่านายประเสริฐรู้ประมาณ ก็ทำธุรกิจเดียวกันนี้อยู่ เธอบอกว่าสาเหตุน่าจะเป็นลักษณะที่ว่ากลัวว่าจะไปแย่งลูกค้าเพราะต่างคนก็ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน
อืม
แต่เธอก็บอกว่าโอ้โหมันไม่น่าจะถึงขั้นมาทำร้ายร่างกายกันหนักขนาดนี้นะคะ
ครับ
ตัวนางสาวขวัญเนี่ยบอกว่าตอนนี้กังวลใจมากเพราะผู้ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ตอนนี้ ยัง อยู่ข้างนอกแบบได้รับการประกันตัวออกมาถูกแจ้งข้อหาแค่ข้อหาเบาๆทำร้ายร่างกายบุกรุกในยามวิกาลทำลายทรัพย์สินนะคะข้อหาหนักๆยังไม่โดนแล้วก็ได้ประกันตัวออกไปกันหมดเลยค่ะ
ความสัมพันธ์กับแม่เรากับน้องชายมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ ก่อนหรือก่อนหน้านี้
หนูตรงๆนะ ถ้าหนูเป็นคนไม่ดี แม่ไม่เอาพี่น้องไม่เอาแต่อย่ามาทำหนูแบบนี้คือมันโตแล้วพี่มันกีดขวางไม่ได้หรอกนะแต่
อืม เข้าใจครับ
ทำไมเกลียดหนูได้ขนาดนี้หนูจะพูดความเป็นจริงอย่าสัมภาษณ์แต่เพียงหนูขอให้ทางเข้าออกมาพูดด้วยคือสิ่งที่เห็นเนี่ยสิ่งที่คุณกระทำเนี่ย
ครับ เอามาพูดด้วย ผมถาม
หนูเองอ่ะก็ไม่ใช่คนเพิ่งมาย้ายมาอยู่เขาได้2 เดือนเองนะเพราะเพิ่งทำของเก่า
ครับ อืม
ทุกคนถ่ายให้ทุกคนบอกหนูมันอุจจาตาพร้อมเป็น ให้ไปถามเขา
ให้แบบ
ไม่หยุดอ่ะฟันจนไม่เข้าไม่อยากจะฟันกันแล้วอะคือ
ก่อนหน้านี้ที่มันแบบใหญ่ขนาดเนี้ยมันเคยมีการเอาปืนแก๊ปมาข่มขู่กัน
ถูกต้องค่ะ
เรื่องนี้
คือต่างคนต่างมีกันไปแล้วนะพี่ในความรู้สึกเรา
ก็คือ 1 ปีเลิกกันไปแล้วด้วย
เองก็มีค่าก็มีแต่
ครับ
พอเวลาหนูมาทำของเก่าเนี่ยพี่มันรู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องแต่ก่อนหน้านั้นที่หนูอยู่ดำเนินเนี่ยทำไมมันไม่มีอะไรคุณไม่ไปตามไปตีฉันที่ดำเนินล่ะพูดตรงๆต่างคนต่างทำกินดีกว่าพี่คือเข้าทำแบบเนี้ยเมื่อเข้าใหญ่โตโมพี่เชื่อไหมแต่ขวัญก็ยังหลีกเลี่ยงเลยไม่ห้าข้องเท่านี้เลย
อืม
ไปห้าในตัวกรุงเทพสุขุมวิทอย่างนี้อ่ะพี่คิดดีหนูบอกได้เลยทุกคนที่เข้าบ้านหนูเลิกกระทำหนู
เป็นพวก ครับ
ไม่มีคำว่าปานี
ครับ
ทีนี้ค่ะฝั่งของคู่กรณี ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ บอกว่าคือเขาเนี่ยขับรถผ่านไปตรงนั้นเพื่อไปส่งลูกตามปกติ ในทอยเห็นเขา แล้วก็กวักมือเรียก ในมือก็มีมีดเขาก็เลยถามในทอยกลับไปว่าเรียกทำไมมีอะไร เขาเองบอกว่าเขาไม่อยากมีปัญหาก็รีบขับรถไป แล้วก็วกรถกลับมาจอดใกล้ๆกับร้านของในทอย แล้วก็เรียกให้น้องชายที่ชื่อในวีคนที่ถูกนางสาวขวัญฟันนะคะบอกว่าอ่ะวี มาเคลียร์หน่อย ว่าแฟนใหม่ของขวัญนะมีปัญหาอะไรกับเขาเหรอเขาบอกแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่จังหวะนั้นนะคะ ในทอยคงเห็นแล้วในทอยปรีเข้ามา ฟันที่กระจกรถและด้านข้างรถของเขาก่อนคู่กรณีบอกแบบนี้นะคะ
อืม
บอกว่าในทอยคนเจ็บเนี่ยมาหาเรื่องเขาก่อน จากนั้นก็มาเคลียร์พร้อมกับในวีแต่เหมือนกับว่ายังไม่ทันจะพูดอะไรตัวในทอยกับนางสาวขวัญหยิบมีดที่อยู่ในบ้านแล้วมาฟันเลยมันก็เลยเกิดเหตุตะลุมบอลกันเกิดขึ้น ตัวฝั่งคู่กรณีเขายืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้พกอาวุธอะไรไป มีดเนี่ยนะเป็นมีดที่อยู่ในบ้านของในทอยด้วยซ้ำ กลุ่มของเขาเนี่ยไม่ได้จะไปทำร้ายร่างกายอะไรก่อนเลยมันก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นแต่ฝั่งในทอยนี่แหละเป็นฝ่ายเริ่มก่อนคู่กรณีเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วผ่านหน้าบ้านเขา
ครับ
แล้วเขาเรียก เขาเห็นรถผมแล้วเขาเรียก
ครับ
แล้วก็ด่าด้วยไงครับ
ครับ
ผมก็เลยจอด
ครับ
แล้วเขาเปิดโจกมาแล้วเขาก็หยิบมีดแล้วจะวิ่งไล่ฟันผม
อันนี้คือคุณทอย
ใช่ครับคุณทอยจะฟันผมใครเดินก็ไปฟันหมดเลย
คุณขวัญฟันก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนั้นที่เราไปเรามีมีดไปไหมครับ
ไม่มีอาวุธเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีอาวุธทุกคนไม่มีอาวุธ
และ
เขารู้ว่าเราคบกันแล้วใช่ไหมพี่ เขาก็ขู่จะฆ่าพี่เสิร์ชด้วย แล้วก็มาขู่ทำร้ายเราด้วย หนูก็อยู่ที่ทำงานก็ทำงานไม่ได้ค่ะพี่ เราต้องลาออก เราก็ไปแจ้งความไปแล้วว่าเขาขู่ฆ่าเขาขู่ทำร้ายเรา
อืม
ธุรกิจนั้นเขาต่างคนต่างทำอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวว่าเราแบบว่ากลัวเขาจะมาแย่งลูกค้า
ไม่ค่ะพี่ลูกค้าของใครของมันอยู่แล้วค่ะพี่
ไม่มีเพราะ ใช่ครับ
นี่ค่ะทีนี้มันก็เกิดอีกหนึ่งคำถามขึ้นมานะคะว่านอกเหนือจากสิ่งที่เขากล่าวอ้างกันนะว่าเป็นเรื่องธุรกิจหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรด้วยไหม
ครับ อืม
เพราะว่าเหมือนกับนายประเสริฐก็เคยคบหากับนางสาวขวัญ
อืม
นางสาวขวัญที่เป็นแฟนกับนายทอยเนี่ยแผนผังเป็นแบบนี้
ครับ
มันเลยเกิดคำถามไงคะว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรกันไหม มีคนใกล้ชิดของทั้งสองฝั่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอะนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาก็เลิกกันไปเป็นปีนะ ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างจะไปมีแฟนใหม่อะไรกันเนี่ยนะ เขาเลิกกันไปนานแล้วมันไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความหึงหวงและต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนแต่ปัญหามันน่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ เพราะในทอยมาทำธุรกิจค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าซึ่งมันเป็นธุรกิจเดียวกันกับที่นายประเสริฐทำอยู่ตอนสมัยที่คบกับขวัญ
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวมาทำธุรกิจเหมือนกันเลย
ครับ
มาแย่งลูกค้ากันหรือเปล่าลักษณะแบบนี้มากกว่า
หึงหวงผมว่ามันจบไปแล้ว แต่นี่มีการ
มันเป็นอารมณ์การเยาะเย้ยหรือนี่กัน
ใช่ใช่
มากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์เยอะมากกว่าครับ ปั่นประสาทใส่ไอ้ สงครามประสาทกันนะฮะ